ไม่มีถุงเท้านี่สิบสิบห้าแหละเพราะว่ามีหวานคนเดียว
สามสิบ เอาไม่มีถุงเท้าสิบห้าคน
ค่ะ
โอเคมีคนเดียว
มีมีถุงเท้าคนเดียว
ทำไม
เอา
ผมไปเปลี่ยนรองเท้าสามคนละสามสิบ
ต้องใส่ถุงเท้า
ซื้อรองเท้าก็ซื้อรองเท้าหนู มาแล้วจะไม่ขึ้นนะขึ้นบ้าง
ขึ้นทุกคนนะขึ้นบาทซื้อซื้อบัตรแล้วนะ
ขึ้นทุกคนไหม
แล้วผู้สูงอายุอ่ะ
มีมีลิฟต์ผู้สูงอายุ
มีลิฟต์ให้ผู้สูงอายุโดยเฉพาะ
ไม่ใช่ว่าบัตรอ่ะ
นั่นแหละก็ราคานี้แหละ
เขาก็คือเสียตังค์กัน
ผู้ผู้สูงอายุราคาเดียวกันนะปกติ
ราคาเดียวกันหมดนะ
อ๋อนึกว่าผู้สูงอายุขึ้นฟรี
ทุกคนนะขึ้นทุกคนนะ
ขึ้นทุกคนนะครับ
สามสิบ
สามสิบ
ขอให้ถุงเท้าคู่รองเท้าเปลี่ยนรองเท้า
ทำไมอะกลัวเหรอ
เอาไม่ขึ้นเหรอทำไมมีลิฟต์
นี่ไงเขากัน
มีลิฟต์
มีลิฟต์มีลิฟต์ฮะ
เชื้อโรค
แม่กลัว
ขึ้นเถอะ
ไม่ขึ้นใช่ไหม
กลัวก็ไป ขึ้นเถอะขึ้นไปยืนเฉยๆก็ได้ อ่าขึ้นไปนั่งข้างบนนั่นแหละ
ใครใครจะไม่ขึ้นนะ
ขึ้นหมดนะ
ขึ้นขึ้นเดี๋ยวพาขึ้นพาขึ้นไป
สี่ร้อยหกสิบ
ไปแม่ลี่เหรอ
ขึ้นลิฟต์ไปนั่งข้างบนก็ได้
หกสิบเทพวกเราอะ
มีค่ะเรา มานี่ตั๋วปุ๊บมีถุงเท้าแล้ว
ไปเข้าน้ำ
แล้วก็ที่ไม่มีถุงเท้าเดี๋ยวให้ห้าใบ
ห้องน้ำอยู่ตรงไหนอะคะ
ก็ เดินดูเล่น Sky Walk
ห้องน้ำอยู่ข้างล่าง
เที่ยวเล่นที่นี่นะ วางไว้เลยทำไม
ผีพระราชวังนะครับ ข้างบนยังไม่สร้างห้องน้ำสร้างปลายปีหน้านี่แหละ ร้านให้ปลายปีหน้า สี่
ฮะ
นี่บัตรของลูก
อืม นี่ของนาเนาะ
ใช่ มีถุงเท้า เดี๋ยวลูกถอดรองเท้าแล้วก็ไปเลือกรองเท้าแตะ
รองเท้าไหนอะนะ
นั่นใส่รองเท้านู้นขึ้น
เออแล้ว
อันนี้ก็ถอดวางไว้ แล้วเดี๋ยวใส่รองเท้านู้นขึ้นเราลงมาก็เปลี่ยนรองเท้ากลับเดิมเหมือนเดิม
โอเค
อ่ะไปเลือกดู ขากลับเดี๋ยวรถที่มารับ
จ้ะ
ฮะ
จะใส่ได้ไหมเนี่ยไม่เล็กจัง
สี
จะใส่ได้ไหมเนี่ย
เอาสีที่เหลือ
แล้วรองเท้านี่ไว้ไหน
ได้
ลูกจำไว้นี่
ในเนี่ยนะ
เดี๋ยวไว้ตรงนี้ก็ได้นี่ไว้ตรงนี้ อ่าจำไว้
โอเค
นี่คือหลักฐานอ่าโอเค เดี๋ยวลงมาแล้วก็
เดี๋ยวรองเท้า
ดูเล็กไปไหมรองเท้านะ
เอาไว้นู่นเหรอรองเท้า
มันสูงนะเนี่ย คือใครที่อยากจะมาลองเที่ยวที่นี่ก็ลองคิดให้ดีก่อนนะว่าแบบ ลองทบทวนกับตัวเองก่อนนะว่าตัวเองกลัวความสูงไหมหรือไงไหมถ้ากลัวความสูงก็ไม่แนะนำ <laughs> แต่ถ้าอยากชมวิวเลยอะไรอย่างนี้ก็ มาได้ เดี๋ยวจะ ทิ้งแปะลิงก์สถานที่ไว้อะไรอย่างนี้แล้วกันเนาะ
เนี่ยแม่จองเลย
Sky Walk
เล็กเปล่าลูกอะใส่เบอร์อะไรเบอร์
เออ
พอดีไหม
มันแอบเล็กหน่อยๆนะ
ก็เอาคู่ใหญ่หน่อยดิเปลี่ยนคู่ดิ
แล้วไม่เอาคู่ใหญ่นะ ลูกน่าจะใส่เบอร์สี่
มามาเปลี่ยนคู่ ไปเปลี่ยนคู่
แต่มันก็พอใส่ได้อะ
อ่าหนูหลบหลบเขาหน่อยหลบเขาหน่อยนะคะเอารองเท้า
เอาสีดำไหมลูก
เอาหลบเดี๋ยวไป
อันนี้มันยังพอใส่ได้อยู่
อ่าใส่ได้ครับ
ไป
ไม่ขึ้นหรอก
สิบหก
เฮ้ย
ไม่ให้ก็ขึ้นนะเด็กคนแก่ขึ้น แล้วคนแก่เมื่อกี้ ไม่ได้เต้น นั่นเลยมีคนแก่กี่คนนะ
เดี๋ยวผมเป็นเดี๋ยวผมเป็นไกด์อาสาพาไป
เนี่ยไม่ได้นะ
พ่อไปด้วยติดเนี่ยติด
อ่าผู้สูงอายุขึ้นลิฟต์ไปเลยทำเองเลยใช่ไหม
เออแล้วระหว่างทางขึ้น
ไม่ใช่เนาะเดี๋ยวเราขึ้นทางโน้นโน่นเราขึ้นทางโน้น
ใช้ได้เลยฮะ
โอเคเวลาขึ้นลิฟต์มันถ่ายวิดีโอไม่ได้นะ ขึ้นลิฟต์นี่ถ่ายวิดีโอไม่ได้ถูกไหม
อ่า ไปลูก
โอเค
มันยาวดิลูกไปตัดเหรอ
ฮะ
เออแล้วเนี่ยมันยาวลูกถ่ายตลอดมันยาวอ่ะดิลูกไปตัดอ่ะตัดไหมอ่ะ
เดี๋ยวตัดบางส่วนออกเลยนี้ก็ได้อะ
ตัดได้ใช่ไหมตัดเป็น
อ่า
ดูแลดีๆนะ
น่าจะ
ป่ามั่วป่าอาศัยมาคนแก่ไป เฮ้ยเขาห้ามถ่ายรูป เขาห้ามถ่ายรูป
เดี๋ยวอันนั้นไม่ได้อยู่ในลิสต์ไม่ใช่เหรอ
ก็นั่นแหละก็ไม่ได้ เขาเรียกว่าไม่เขาห้ามถ่ายเพราะอะไร
ผู้สูงอายุถ่ายได้
เขาห้ามถ่ายข้างในด้วยแต่เขาห้ามถ่าย
มันมันเข้าไปเข้าไปอ่ะ ถ้ามีผู้สูงอายุ ถ่ายได้
ที่หนึ่งไม่เข้าใจงง ผมไม่เข้าใจเนี่ย บางทีมันอาจจะเกิดอาการเหมือนถ่ายตอนในเครื่องมันจะมีปัญหารบกวนสัญญาณรบกวน อ้าว พูดมั่ง
ฮะ
พูดมั่งสิ
ก็ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ
ลูกจะนะลูกเคยถ่ายตอนนั้นนี่คือกินใบไม้นะคะใบไม้ร่วงเต็มหมดเลย
ไม่อันนั้นหนูอัน อันนั้นหนูตอนเด็ก
นั่นแหละ
โอ้ย
เอาจริงๆแวะถ่ายรูปหรือแวะขอบ
เออ
ดีนะพอเดินเดินมากๆปวดเยี่ยวนะ เป็นปวดเยี่ยวข้างบนนี่ยุ่งเลยแหละ
อ่าฮะ โอเคก็
ไปไปถ่ายข้างบนดีกว่าลูก
จากที่คุยเมื่อกี้คนดูน่าจะรู้แล้วแหละ ว่าตอนเด็กโน่นทำอะไรแบบก่อนทำ YouTube เนี่ย
เออมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นที่เหนื่อยนั่งได้มีที่นั่ง
มีที่นั่งโอเค แล้วใบไม้มาจากไหนวะ ฮะ เฮ้ย มันสูงนะเนี่ย
สูงดิแต่เห็นไหมเราเดินขึ้นมาเราไม่ได้รู้สึกเหนื่อยนะมันเดินบันไดตรงนู้นเหนื่อยกว่า
อ่าฮะเอาจริงคนที่กลัวความสูงนี่ไม่แนะนำมาเที่ยวที่นี่เอาจริง
ไม่เท่าไหร่หรอกมันไม่น่ากลัวอย่างที่คิด
ถ้าอยู่สูงสุดนี่อีกเรื่องไง
เขาทำทางดี ตอนนี้ตรงเนี้ยมันไม่น่ากลัวแต่ถ้าอยู่ข้างบนอ่ะมันน่าจะหวาดเสียวนิด
ประมาณนั้นอะ
ระดับสองสาม
อ๋อ
ด้วย โอ้เก่งเลย ด้วยเลย
เอาตอนนั้นก่อนทำจะมาแบบอยู่ตรงจุดนี้ได้เนี่ยมันมีบันไดด้านล่างอีกหลายขั้นเลย
สามสี่ห้า หกนี่เรามาชั้นที่ สี่แล้ว
นี่ขนาดมาขึ้นมาถึงไม่กี่ชั้นยังรู้สึกว่ามันสูงเลยนะ
เก็บเอาไว้เก็บในนั้นเขาไม่ได้ตรวจเนี่ย
ให้มีบัตรไว้แสดงเออแสดงไว้แสดง
ขายบัตรแค่นั้นแหละ แข่งรถขายบัตรไปเท่าไหร่ เออยันทา ไหน
เออ
อ้าวขึ้นมาแค่นี้เองเหรอไม่ขึ้นไปบนนู้น
เออจริงมันก็สูง
ความปลอดภัยโอเคนะเด็กคงไม่มุดหัวไปตรง เด็กเล็ก
พ่อแม่คนไหนจะพาลูกมาด้วยก็คอยดูแลลูกหน่อยนะ เดี๋ยวเด็กจะแบบซน โอ้โห กล้องมันเขย่าขอโทษด้วยพอดีแบบใช้โทรศัพท์ถ่ายแล้วเออ มันเรียกว่าอะไรแล้วนะ ไม่รู้แต่คือ พ่อของหนูซื้อมานานแล้วแล้วก็เพิ่งมาใช้จริงๆก็ในคลิปเนี้ย
ไปยังล่ะไปสักหน่อยไม่กล้าขนาดไป
โอ้โห
หาป้าย ดู
นี่ขนาดสูงแล้วนะ
นี่สองสอง โอ้โห
เออจริงมันมีอยู่สองแบบคือวิวข้างบนสูสวยนะ แต่ถ้าเป็นคนกลัวความสูงก็น่าจะเสียวหน่อย
โดดวิ่งเลยอ่ะอ๋อมันผีมันเป็นในนั้นตรงไหนล่ะนั้น ไหนอ่ะ
ด้านบนนั้นมันมีอะไรหรือไงนะ
ไม่ถ่ายยังยังไม่ได้ แม่กลับแล้ว ฮะ ไม่ถึงที่ใช่ไหม ตรงบนโน้นอ่ะ ทำไม
เนี่ยว่าพี่พามาติดตรงพี่ไม่มา ฮะ เดิน
นี่ได้ดูทิวทัศน์
โอ้โห
ได้เห็นระนองแบบ ทั้งเมือง
เห็นหลายอย่างเลยอยู่ที่สูงเนี่ย แม้แต่ภูเขาไกลตรงนู้น
สลักชื่อไว้ว่าข้ามาถึงแล้ว รักนะระนอง
เออ มันออกจากไหนได้
คนละเมีย
อะไรเมียถ้าเดินเรื่องสามช่องยังไง
ทำใจอยู่
ถ้าสามช่องมาได้ยัง
ว่าเป็นคลิปชมวิวหรืออะไรอย่างงี้แล้วกันละมั้ง
นี่ยังไม่ถึงจุดพีค จุด จุดพีคอยู่ข้างหน้า
อยู่ตรงนู้นอ่ะนะ
อืม ที่ว่า เป็นกระจก
สู้
เออ
ป๋าเดินรอบแล้ว
อ่า
ป๋าไปเอารถก่อนนะ
โอเค
อันนึกว่ามันเป็นกระจกนึกว่าที่ว่าพื้นเป็นกระจก ฮะ อ้าว
น่าจะคนละที่อ่ะ
เออ แล้วแค่เดินมันชมมือแล้วก็นึกว่าเป็นกระจก จะเป็น ไม่มีไม่มีลงลงก็นึกว่าทางเดินเป็นกระจกแบบนี้ที่เดินเหมือนจอกอะ
คือเห็นแม้แต่สนามตรงนู้นน่ะ
เป็นสนามกีฬาฝั่งนั้นน่าจะเป็นสนามกีฬาจังหวัด
อ่าฮะ
สนามกีฬาจังหวัด
เป็นหลายอย่างเลยด้านบนนี้
รอบเมืองอะไร
Sky Walk เอ่อ Sky Walk ตอนแรกคิดว่าแบบพื้นทางเดินเป็นกระจกแต่พอมาจริงอันนี้คือแบบ มาอีกแบบหนึ่งเลยอะ คือใคร คนดูคนไหนที่เคยเห็นแบบ Sky Walk อะไรอย่างนี้ก็น่าจะพอดูพอรู้อยู่น่าจะแบบเอ่อพอนึกภาพออกอยู่บ้างนะว่า Sky Walk เป็นยังไงก็คือทางเดินที่มันเป็นแบบ กระจกแล้วมันทำให้รู้สึกเสียวหน่อยๆว่าจะตกหรือไม่ตกอะ ใครที่กลัวความสูงนี่คงไม่ถูกใจ ส่วนเรื่องแอนิเมชันอันนั้นก็ ก็นานนานเหมือนเคย มีติดเกมติดอะไรด้วยนั่นบ้าง เอาจริงเดี๋ยวนี้เล่นเกม Roblox ติดแบบ อีเพลเชอร์อยู่ ถ้าถามว่ามีครั้งไหนที่ผ่านจบเกมบ้างไหมก็ไม่อะ ยังพยายามอยู่ คือบางทีก็แบบทำเอาหวาดเสียวเหลือเกินเสียงประกอบ background ของเกมนั้น <laughs> แล้วระแวงหมดอะว่าจะมีตัวอะไรมาไหมหรืออะไรยังไงอะ โย กล้องหมุนกล้องมันอันนี้ เออ โอเค เอาว่า ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนี่ดูเหมือนว่าเอากล้องของหนูน่าจะเริ่มไม่ไหวแล้วไอ้ ที่จับกล้องของหนูอะ ก็แค่นี้แล้วกันบาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนเลย เธอคิดว่ามันจบแล้วจริงๆเหรอ ไม่ มันยังไม่จบหรอก เพราะยังมีต่ออีกนิดหน่อย ดูนี่ซะ
สิบบาทถูกถูก
ขนาดผู้สูงอายุมันยังเก็บ
อ้าวแล้วทำไมอ่ะผู้สูงอายุนี่แหละต้องเก็บไว้นะผู้สูงอายุยุเนี่ยมีตังค์มากกว่า คนเออ
ไม่ปกติเขาจะไม่เก็บไง
เออป๋านี่ป๋าเอาอะไรมาคิดว่าแบบเขาจะไม่เก็บเอ่ออะไรนั่นอะ
ก็ รัฐบาลเขาจะ ให้ผู้สูงอายุเที่ยวโดยที่ไม่เก็บค่าใช้จ่ายค่าผ่านประตูพวกนี้
มัน
เพราะมันเป็นนโยบายของรัฐบาลไง
เออมันแล้วแต่สถานที่ไหมล่ะป๋า
ใช่ก็ตรงนี้เขาเก็บแต่ที่อื่นเขาไม่เก็บไง
โอเค
<laughs> นี่ก็แค่ช่วงแถมเล็กๆนะ แล้วมีอะไรให้ดูอีกไหมนะ
เฮ้เคส
โอ้ว่าไงนะหวาน มีอะไรเหรอ
ช่วย get the fuck out of my video จะได้ไหม คลิปนี้มันจบแล้วนะแล้วเองจะมาเพื่อ